บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิบินิอ์มะติฮิตะติมุศอลิฮัต วัสศอลาตุวัสสลามอะลามันลานบียะบะดะฮ์วะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมตัสลีมันกะซีรอ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับ เดชานุภาพของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงยิ่งใหญ่พี่น้องครับ ภัยพิบัติที่เกิดขึ้น แผ่นดินไหวที่สั่นสะเทือน แม้เพียงไม่กี่วินาที ไม่ถึงสิบริกเตอร์ด้วยซ้ำไปเราเห็นถึงความเสียหายความวิบัติที่เกิดขึ้น เทคโนโลยี ความ นำสมัย วิทยาศาสตร์การป้องกันใดๆก็ตาม ที่มนุษย์พยายามสามารถที่จะป้องกัน แต่ถ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้เกิดขึ้น ไม่มีใครทานเดชานุภาพของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ สึนามิที่เกิดขึ้น น้ำท่วมที่เกิดขึ้น ภัยพิบัติต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกนี้ ไม่มีใครสามารถที่จะทานเดชานุภาพของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสครับ กุลฮุวัลกอดิรุ อะลาไอกุลฮุวัลกอกุลฮุวัลกอกุล ฮุวะกอดิรุนอะลาอัยยะบะอะซะอะลัยกุมกุลฮุวะกอดิรุน อะลาอัยยะบะซะอะลัยกุมอะซาบันมินฟาวกิกุม เอามินตะฮติอัรจุลุกุม มุฮัมมัดท่านจงกล่าวเถิดว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นผู้ทรงเดชานุภาพสามารถที่จะ ให้เกิดอาซาบ ภัยพิบัติบทลงโทษ ทั้งเบื้องบนและเบื้องล่าง เบื้องบนหน้าพื้นแผ่นดินความเสียหายที่เกิดขึ้นน้ำท่วม ครับ ความร้อนความหนาวเหน็บ และ ใต้พื้นแผ่นดิน ครับแผ่นดินไหว อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นสามารถที่จะให้เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาไม่มีใครสามารถทานเดชานุภาพของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ แน่นอนพี่น้องครับ เราแสดงความเสียใจกับพี่น้องของเราที่เกิดภัยพิบัติ ที่ตุรกีที่ซีเรียที่แผ่นดินไหวแต่ในสิ่งหนึ่งที่เรา ครับจะต้องคิดพิจารณาอยู่ตลอดเวลาคือเดชานุภาพของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺ ไม่มีใครสามารถที่จะทานเดชานุภาพของอัลลอฮฺได้ ทำให้เราทำให้เราต้องกลับมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไข อัฟลายะตูบูอัฟลายะตูบูนะอิลัลลอฮิวะยัสตัฆฟิรูนะ ในอัลกุรอานบทอื่นบท โองการนะครับที่มีความหมายใกล้เคียงกัน ได้บอกกับเราไว้ ใจพวกท่านจึงไม่ตบัดตัวปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงตัวเองและสารภาพผิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมื่อเห็นภัยพิบัติเห็นเดชานุภาพของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เกิดขึ้น ครับกับโลกนี้หรือเกิดขึ้นกับตัวเรา ที่เราจริงๆแล้วนั้นเราไม่มีความสามารถที่จะต้านเดชานุภาพใดๆของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เลย ตุจินมุลกามันตะชา อัลลอฮ์ประสงค์ถ้าอัลลอฮ์ประสงค์จะให้อำนาจกับใครก็พร้อมที่จะให้จะให้ได้วะตันซุลมุลกะมิมันตะชาอัลลอฮ์พร้อมที่จะริบถอดอำนาจที่มีอยู่ วะตุอิซซุมันตะชาวะตุซิลลุมันตะชาโอ้อัลลอฮ์ท่านเป็นผู้ที่ให้ความตกต่ำกับผู้ใดก็ได้ก็ได้และให้เกียรติความยิ่งใหญ่กับใครก็ได้ อำนาจอยู่ในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงมันทำให้เราต้องเข้าใจพี่น้องครับในวันนี้อย่าได้โอหังอย่าได้ตะกับบร อย่าได้ประมาทอย่าได้เลินเล่อในชีวิตของเราเราเห็นเดชานุภาพของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่เกิดขึ้นหายนะที่เกิดขึ้นภัยพิบัติที่เกิดขึ้นเพื่อให้เราได้กลับมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเราพี่น้องครับเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเราใช่ไหมครับอย่าได้ประมาทอย่าคิดว่าไม่เป็นไรนะครับเราจะอยู่สามารถเราจะรอดปลอดภัยไม่พี่น้องครับอย่าไปคิดแบบนั้น หายนะพยันอันตรายต่างๆเนี่ยพร้อมที่จะเกิดขึ้นกับเราอยู่ได้ตลอดเวลานั้นสิ่งนี้เราไม่สามารถที่จะไปป้องกันแก้ไขอะไรได้มากมายนั้นหน้าที่ของเราคือพยายามที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขของเราทำอย่างไรให้ชีวิตของเราอยู่ในกรอบหลักการศาสนาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราจะไปเมื่อใดเรื่องไม่คาดคิดไม่คาดฝันจะเกิดขึ้นกับเราเมื่อใดเราก็ไม่รู้แต่วันนี้ เมื่อเราเห็นภัยพิบัติที่เกิดขึ้นเห็นความยิ่งใหญ่ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราต้องกลับมาพี่น้องครับอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอาซีม ให้เราได้ ให้เราได้ทำซอดาเกาะห์ให้เราได้ทำความดีพี่น้องครับให้เราได้ทำความดีคนที่เขาตะกับบร <coughs> เย่อหยิ่งจองหอง นะครับในหน้าก่อนนี้ ครับกอรูนฮามานเป็นตัวอย่างอันชัดเจน อัลลอฮ์ให้อำนาจอัลลอฮ์ให้ทรัพย์ให้ความมั่งคั่งมากมายพี่น้องครับ เมื่อได้โอหังเมื่อได้ตะกับบรไม่ยอมรับฟังคำตักเตือนดีๆจะพูดไปสั่งสอนตักเตือน อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ธรณี สั่นนะครับยุบลงไปธรณีสูบลงไปพี่น้องครับ ตัวของกอรูนฮามาน ทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ข้าทาสบริวารทั้งหมดที่มีอยู่ถูกธรณีถูกธรณีสูบไปฉับพลัน ฉับพลันพี่น้องครับ ไม่สามารถที่จะหนีไม่สามารถที่จะวิงวอนขออะไรได้ มันบางครั้งอาซาบของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเกิดมานั้นฉับพลัน นั้นไม่ไม่อาจจะตั้งตัวไม่อาจจะคิดมาก่อนก็ได้พี่น้องครับไม่คิดว่าจะเกิดขึ้น แต่อย่าได้ชะล่าใจอย่าได้ประมาทใจอย่างวันนี้ขอว่าให้เราครับได้เป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ดีนะครับทุกคนมีความผิดทุกคนมีความมีความฝ่าฝืน นะครับแต่ผิดแล้วต้องตะบัดตัวครับอิสติฆฟาร์กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอาฟะลายะตูบูนะอิลัลลอฮ์วะยัสตัฆฟิรูนะใหญ่เล่าทำไมเจ้าจึงไม่อิสติฆฟาร์กับอัลลอฮ์กับเนื้อกับตัวปรับปรุงแก้ไขนั่นหนึ่งในสิ่งที่เราเห็นในความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ภัยพิบัติที่เกิดขึ้น ตัวเราเป็นนะครับตัวเรานั้นต้องพิจารณาไตร่ตรองนะครับถึงสิ่งที่เกิดขึ้นให้เราได้กลัวกลัวอัลลอฮ์กลัวอาซาบของอัลลอฮ์กลัวการลงทัณฑ์ของอัลลอฮ์และกลัวนรกของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไข นั่นนั่นถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งที่เป็นหน้าที่ของเราทุกคนเพื่อให้เราได้รับความดีความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนะมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมวะสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์